รู้ไหมครับว่ากาแฟถ้วยเดิมที่เราดื่มกันทุกเช้าเนี่ยอาจจะกำลังค่อยๆ ดึงพลังงานออกจากกล้ามเนื้อของเราไปทีละนิด โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุเข้าเลข หก ไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าจะเปลี่ยนกาแฟยามเช้าธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องดื่มสุดยอดที่ช่วยเพิ่มพลังให้เราได้ยังไง
ใช่เลยครับ ประโยคนี้ไม่เกินจริงเลย กาแฟดำที่เราหลายคนเชื่อว่ามันช่วยปลุกสมองให้ตื่นตัว ให้สดชื่นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้ช่วยปลุกกล้ามเนื้อของเราเลยนะครับ และสำหรับวัยหลัง หกสิบ ปี มันอาจจะกำลังเร่งให้เกิดภาวะบางอย่างที่น่ากังวลขึ้นแบบเงียบ ๆ ด้วยซ้ำไป
เอาล่ะ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ได้ชัดขึ้น เราต้องมาดูกันก่อนครับว่า พอเราลืมตาตื่นนอนปุ๊บเนี่ย ร่างกายของเรามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือหลังจากที่เราไม่ได้กินอะไรมาเลยตลอดทั้งคืนใช่ไหมครับ ร่างกายจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า catabolic ถ้าจะให้พูดไม่ง่ายเลยนะ ก็คือร่างกายกำลังหิวพลังงานมาก จนต้องเริ่มสลายกล้ามเนื้อของตัวเองเอามาใช้เป็นพลังงานนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นการที่เราตื่นมาแล้วดื่มกาแฟดำอย่างเดียวตอนท้องว่าง มันก็เหมือนกับการสตาร์ทรถเติมน้ำมันให้สมองตื่น แต่ว่าลืมเติมน้ำมันให้เครื่องยนต์ ซึ่งก็คือกล้ามเนื้อของเรานั่นเองครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเรากำลังยอมให้มวลกล้ามเนื้อที่มีค่าของเราหายไปทุกๆเช้าเลย
แต่เดี๋ยวก่อน ข่าวดีก็คือเราสามารถหยุดกระบวนการนี้ได้ครับ ง่ายมากๆ ด้วยการเติมส่วนผสมง่ายๆ แค่ไม่กี่อย่างลงไป กาแฟถ้วยเดิมของเรานี่แหละ จะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสุดๆ ในการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็เติมพลังงานให้เราได้จริง ๆ ครับ
มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลย ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะในการต่อสู้กับภาวะสลายกล้ามเนื้อที่ว่า นั่นก็คือโปรตีนครับ
คือในโปรตีนเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลูซีน มันทำหน้าที่เหมือนเป็นสวิตช์เลยครับ พอร่างกายได้รับเข้าไปปุ๊บ มันจะส่งสัญญาณไปบอกเลยว่า หยุด หยุดสลายกล้ามเนื้อได้แล้ว แล้วก็เริ่ม เริ่มซ่อมแซมแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อใหม่ได้เลย ทันทีเลยนะ มีหลายท่านเลยนะครับที่แค่ลองเปลี่ยนจากกาแฟดำมาเป็นกาแฟใส่นมถั่วเหลืองตอนเช้า ก็รู้สึกได้ทันทีเลยว่า เออ ขามันแข็งแรงขึ้น เดินไปตลาดได้นานขึ้น ไม่เมื่อยเหมือนแต่ก่อน
เอาล่ะ มาถึงอย่างที่ สอง อันนี้ผมบอกเลยว่าสำคัญมากจริง ๆสำหรับระดับพลังงานตลอดทั้งวันเลยนะ ก็คือการเลิกใช้น้ำตาล แล้วหันมาใช้ตัวช่วยจากธรรมชาติแทนครับ
โอ้โห ดูความแตกต่างสิครับ ชัดเจนมากเลย น้ำตาลเนี่ยจะทำให้พลังงานเราพุ่งปรี๊ดขึ้นไปแป๊บเดียว แล้วหลังจากนั้นก็จะดิ่งลงฮวบเลยทำให้ช่วงสายๆจะรู้สึกเพลียมาก มือสั่น แต่ในทางกลับกัน อบเชยกับโกโก้ จะช่วยรักษาระดับพลังงานให้มันคงที่ แล้วยังช่วยส่งออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นด้วย
แต่ว่ามีข้อควรระวังที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ต้องย้ำเลยว่าต้องเลือกใช้อบเชยซีลอน หรือเรียกว่าอบเชยแท้เท่านั้นนะครับ เพราะอบเชยชนิดอื่นที่หาซื้อง่ายๆทั่วไปเนี่ย อาจจะมีสารที่อาจเป็นอันตรายต่อตับได้ ถ้าใช้ในปริมาณมากๆ มีเรื่องจริงจากคุณลุงวัย เจ็ดสิบ ที่เชียงใหม่ ท่านเลิกใส่น้ำตาลในกาแฟ แล้วหันมาใส่โกโก้กับอบเชยแทน แค่เดือนเดียวเท่านั้น ท่านบอกว่าเดินขึ้นเนินไปวัดได้แบบสบายๆ ไม่เหนื่อยหอบเหมือนแต่ก่อนเลยครับ มาถึงอย่างที่ สาม กันครับ อันนี้เป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่ออกฤทธิ์เร็วมาก เหมาะสำหรับทั้งสมองแล้วก็ร่างกายเลย นั่นก็คือน้ำมัน เอ็ม ซี ที ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าน้ำมัน เอ็ม ซี ที เนี่ยมันเหมือนเชื้อเพลิงเกรดพรีเมียมเลย คือร่างกายสามารถดูดซึม แล้วก็เอาไปใช้เป็นพลังงานให้สมองกับกล้ามเนื้อได้ทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยที่ซับซ้อนเหมือนไขมันตัวอื่นๆ ทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าได้เร็วขึ้น แล้วก็อยู่ได้นานขึ้นด้วย
และอย่างที่ สี่ ครับ อันนี้จะมาช่วยดูแลส่วนที่สำคัญมากๆ กับการเคลื่อนไหวของเราเลย นั่นก็คือพวกข้อต่อแล้วก็กระดูกของเรานี่แหละครับ
คือพอเราอายุเกิน หกสิบ ไปแล้วเนี่ย ร่างกายจะผลิตคอลลาเจนลดลงประมาณปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกปีเลยนะครับ การที่เราเติมคอลลาเจนผงเข้าไป ก็เหมือนกับการที่เราเติมวัตถุดิบเข้าไปซ่อมแซมข้อต่อ กระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อที่มันสึกหรอไป ช่วยลดอาการปวดข้อ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นได้ดีเลย มีเรื่องของคุณลุงท่านหนึ่งที่ชอบทำสวนมาก แต่ช่วงหลังๆปวดเข่าจนแทบจะเดินไม่ไหว พอลองเติมคอลลาเจนในกาแฟทุกเช้า ผ่านไปแค่ สอง เดือนเอง ท่านกลับมานั่งคุกเข่าปลูกต้นไม้ได้อีกครั้งเลยค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการที่เราต้องรู้ว่า อะไรที่ไม่ควรเติมลงในกาแฟตอนท้องว่าง หรืออย่างน้อยๆก็ต้องรู้วิธีใช้ที่มันปลอดภัยจริง ๆ ครับ
สมุนไพรอย่างขมิ้นกับพริกไทยดำเนี่ย แม้ว่ามันจะมีประโยชน์นะ แต่ถ้ากินตอนท้องว่างๆ นี่อาจจะระคายเคืองกระเพาะอาหารอย่างรุนแรงได้เลย และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ มันอาจจะไปทำปฏิกิริยากับยาบางชนิดได้ด้วย เช่น ยาละลายลิ่มเลือด หรือยาลดความดัน เพราะฉะนั้นต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับ
และอันนี้คือคำเตือนด้านความปลอดภัยที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เกี่ยวกับเมล็ดเจีย การใช้ผิดวิธีเนี่ยมันอาจจะอันตรายถึงขั้นสำลัก หรือว่าติดคอได้เลยนะ
สาเหตุก็เพราะว่าเมล็ดเจียเนี่ยมันจะพองตัวขึ้นมาได้มากกว่า สิบ เท่าเลยนะ เวลาที่โดนของเหลว ดังนั้นห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ที่จะใส่แบบแห้งๆ ลงไปในกาแฟ ต้องเอาไปบดให้ละเอียดเป็นผงก่อน หรือไม่ก็เอาไปแช่น้ำอุ่นทิ้งไว้อย่างน้อยสัก สิบห้า นาที ให้มันพองตัวเต็มที่ก่อนถึงจะปลอดภัยครับ
โอเคครับ เรามาสรุปกันสั้นๆ อีกทีนะ ว่าส่วนผสมตัวไหนบ้างที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ ถ้ามีภาวะสุขภาพบางอย่างอยู่ ตารางนี้เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นเฉยๆนะครับสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัว หรือว่าทานยาเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย การปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรก่อนที่จะเพิ่มอาหารเสริมอะไรใหม่ ๆ เข้าไป ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็ปลอดภัยที่สุดเลยครับ หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลมาทั้งหมดนี้แล้วคำถามก็คือ แล้วเราควรจะเริ่มต้นยังไงดีล่ะ เป้าหมายเนี่ยไม่ใช่การที่เราจะต้องเติมทุกอย่างลงไปพร้อมกันนะครับ แต่คือการทำความเข้าใจทางเลือกต่างๆ แล้วก็เลือกสิ่งที่น่าจะเหมาะกับความต้องการของเรามากที่สุด แค่อย่างเดียวก่อน พอพูดเรื่องกาแฟมาถึงตรงนี้ ผมก็นึกถึงคุณพ่อผมเองเลยครับ ท่านดื่มกาแฟดำมาทั้งชีวิตเลย พออายุเข้าช่วง หกสิบห้า ก็เริ่มบ่นว่าขาไม่ค่อยมีแรง ตื่นมาตอนสายๆก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว พอลองเปลี่ยนให้ท่านมาใส่นมถั่วเหลืองกับอบเชยแทน ท่านบอกว่ารู้สึกต่างไปเลย พลังมันไม่ตกเหมือนแต่ก่อน การเปลี่ยนแปลงนิสัยเล็กๆ น้อยๆในทุกๆวันนี้แหละครับ มันคือการดูแลตัวเองอย่างตั้งใจที่ดีที่สุดเลย ลองเลือกมาแค่หนึ่งอย่าง จากที่เราคุยกันวันนี้ดูสิครับ แล้วลองทำต่อเนื่องดูสัก เจ็ด วัน บางทีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆในกาแฟถ้วยโปรดของเราเนี่ยแหละ อาจจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับพลังงานในแต่ละวันของเราได้เลยนะครับ
การเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยกาแฟร้อนๆสักแก้ว นี่เป็นกิจวัตรที่หลาย ๆ ท่านน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัยที่อาจจะชอบเติมผงช็อกโกแลตลงไปสักหน่อย เพื่อเพิ่มรสชาติ เพิ่มความหอม แล้วก็แอบหวังลึกๆว่าจะได้บำรุงสุขภาพเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงไปด้วย แต่เคยเอะใจกันบ้างไหมครับ ว่าผงช็อกโกแลตที่เราเติมลงไปทุกเช้าเนี่ย มันกำลังให้ประโยชน์กับร่างกายเราได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่เราตั้งใจไว้จริง ๆ หรือเปล่า เพราะตัวเลขนี้อาจจะทำให้หลายคนต้องตกใจเลยนะครับ แค่เราเลือกผงช็อกโกแลตผิดประเภทไปนิดเดียว อาจจะหมายความว่าเรากำลังพลาดคุณประโยชน์ที่สำคัญต่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไปมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ วันนี้เราจะมาไขทุกข้อสงสัยกันเลยครับ ตั้งแต่ความเข้าใจผิดที่เจอกันบ่อยๆ ความแตกต่างที่แท้จริงระหว่างคาคาวกับโกโก้ แล้วจะเลือกซื้อยังไงชงยังไงให้ได้ผลดีที่สุด ปริมาณที่ปลอดภัยควรเป็นเท่าไหร่ และที่สำคัญที่สุด คือหัวใจที่จะทำให้เราเห็นผลลัพธ์จริง ๆ ครับ ความผิดพลาดส่วนใหญ่มันมักจะเริ่มจากจุดเล็ก ๆ เลยครับ ก็คือตรงชั้นวางของในซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละ ต้นตอของปัญหามันเกิดจากความสับสนระหว่างคำสองคำที่ดูเผินๆแล้วคล้ายกันมากเลย ก็คือคำว่าคาเคากับโกโก้นี่แหละครับ ซึ่งมันก็ทำให้หลายคนอาจจะเผลอหยิบตัวเลือกที่มีประโยชน์น้อยกว่ากลับบ้านไป แบบไม่รู้ตัว แล้วไอ้สองอย่างนี้มันต่างกันยังไงล่ะ อ่ะ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ ง่ายมากๆเลย มันก็คือเรื่องเดียวกันกับข้าวกล้องปะทะข้าวขาวนั่นแหละครับ แค่ย้ายจากโลกของข้าวมาอยู่ในโลกของช็อกโกแลตเท่านั้นเอง อย่างหนึ่งคือของเต็มเมล็ดคุณค่าครบถ้วน อีกอย่างคือของที่ผ่านการแปรรูปจนคุณค่าดีๆ หายไปเยอะ คาเคาก็คือข้าวกล้องของเรานั่นเองครับ คือเขาทำจากเมล็ดสดๆ ที่ไม่ผ่านการคั่วเลย แต่ใช้การบดสกัดเย็นแทน ทำให้สารต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเนี่ยยังอยู่ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ส่วนโกโก้นะก็เปรียบเหมือนข้าวขาวครับ ที่เอาเมล็ดไปคั่วด้วยความร้อนสูง ซึ่งกระบวนการนี้แหละที่ทำลายสารอาหารดีๆ หายไปถึง หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ผลลัพธ์ต่อกล้ามเนื้อก็เลยต่างกันแบบโอ้โห ราวฟ้ากับเหวเลยครับ
ใช่แล้วครับ ตัวแปรที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความร้อนนี่แหละ ความร้อนสูงสูงนี่แหละครับ คือตัวการที่ทำลายสารประกอบดีๆ ที่จำเป็นต่อการซ่อมแซม แล้วก็บำรุงกล้ามเนื้อของผู้สูงวัย ให้สลายหายไปเกือบหมดเลย
แล้วทำไมคาคาวถึงดีกว่า โอ้โห เพราะว่าคาคาวอัดแน่นไปด้วยสารที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์ครับ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากๆ ลองนึกภาพว่าฟลาโวนอยด์เนี่ยทำหน้าที่เหมือนบุรุษไปรษณีย์ที่คอยส่งสารไปบอกเซลล์กล้ามเนื้อของเราว่า เฮ้ เปิดประตูรับโปรตีนเข้าไปซ่อมแซมตัวเองได้แล้วนะ มันช่วยให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหลังจากการทำงานบ้านทำสวนหรือไปเดินออกกำลังกายมา แถมยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์อีกด้วยนะครับ
ยังยังไม่หมดแค่นั้นครับ ในคาคาวยังมีสารอีกตัวหนึ่งชื่อว่า ทีโอโบรมีนซึ่งเป็นเหมือนคู่หูที่ perfect สุดๆ ของคาเฟอีนในกาแฟเลย มันจะช่วยเสริมฤทธิ์กันทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าสดชื่น มีพลังงานแบบสม่ำเสมอได้นานถึง สี่ถึงหก ชั่วโมงเลย โดยที่ไม่มีอาการใจสั่นหรือมือสั่นที่หลายคนไม่ชอบนั่นเองครับ
เรื่องทั้งหมดนี้มันสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะสำหรับผู้สูงวัยแล้วเนี่ยมวลกล้ามเนื้อไม่ใช่แค่เรื่องของความแข็งแรงนะ แต่มันคือรากฐานของชีวิตที่กระฉับกระเฉงเลย มันช่วยให้เราทรงตัวได้ดีขึ้น ป้องกันการหกล้ม แล้วยังเป็นเหมือนเกราะสำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน หรือว่าโรคหัวใจครับ
เอาละครับ พอรู้ถึงคุณประโยชน์กันแล้วก็มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า ว่าเราจะเลือกซื้อของดีๆ แล้วก็ชงยังไงให้ได้คุณค่าสูงสุดกัน เวลาอยู่ที่ชั้นวางของนะครับ ให้มองหาคำพวกนี้แล้วเดินผ่านไปได้เลยครับ อย่างแรก Dutch process หรือ alkalized ฟังดูเหมือนจะดีนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือกระบวนการที่ใช้สารเคมีมาล้างคุณค่าสารต้านอนุมูลอิสระทิ้งไปเกือบหมดเลย ส่วนคำว่า chocolate flavor ก็แปลตรงตัวเลยครับว่ามีแค่กลิ่นกับน้ำตาล และถ้าดูส่วนผสมสามอันดับแรกแล้วมีน้ำตาลหรือไซรัปวางกลับที่เดิมได้เลยครับ
แล้วสิ่งที่ควรมองหาคืออะไรล่ะ ง่ายมาก ๆ ครับสำหรับคาคาวให้มองหาคำว่า raw หรือ unroasted ซึ่งแปลว่าดิบไม่ผ่านการคั่วนั่นเอง ถ้าจะเลือกโกโก้ก็ให้หาคำว่า natural cocoa powder หรือ unsweetened นะครับ ที่ดีที่สุดเลยคือฉลากส่วนผสม ควรจะมีแค่คำเดียวโดด ๆ คือคาคาวหรือโคโค่เท่านั้นเลย พอได้ของดีมาแล้ววิธีชงก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ อย่าแค่เทผงแล้วราดกาแฟตามลงไปนะ เพราะมันจะจับตัวเป็นก้อนอยู่ก้นแก้ว วิธีที่ถูกต้องคือ ตักผง หนึ่ง ช้อนชาลงในถ้วยก่อนครับ จากนั้นเติมกาแฟร้อนลงไปแค่เล็กน้อยพอให้ท่วมผง แล้วคนแรงๆให้เข้ากันจนมันกลายเป็นเนื้อเพสข้นๆเนียนๆเลย จากนั้นค่อยๆ เติมกาแฟส่วนที่เหลือลงไปพร้อมกับคนไปด้วยเรื่อยๆ วิธีนี้จะทำให้ผงละลายหมดจด ร่างกายดูดซึมได้เต็มที่ครับ
แน่นอนครับว่าของดีก็ต้องกินให้พอดีนะครับ มาดูกันต่อเลยว่าปริมาณที่เหมาะสม และก็ปลอดภัยสำหรับร่างกายแต่ละคนเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่
สำหรับคาคาวนะครับซึ่งมีความเข้มข้นของสารอาหารที่สูงกว่าเนี่ยแนะนำให้เริ่มต้นที่ หนึ่ง ช้อนชาต่อวันก่อน เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัว พอเริ่มรู้สึกคุ้นเคยแล้วค่อยๆ เพิ่มเป็น หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะได้ ส่วนโกโก้ธรรมชาติไม่ควรเกิน สอง ช้อนโต๊ะต่อวันครับ มีข้อควรระวังเล็กน้อยที่อยากให้ใส่ใจกันนะครับ การทานมากเกินไปอาจจะทำให้ท้องอืดหรือนอนไม่หลับได้ ถ้าใครที่ทานยาละลายลิ่มเลือด หรือยาลดความดันอยู่ ก็ควรจะปรึกษาคุณหมอก่อนเพื่อความสบายใจนะครับสำหรับผู้ที่มีประวัติเรื่องไต ควรจะจำกัดปริมาณหน่อย และถ้ามีภาวะกรดไหลย้อน โกโก้ธรรมชาติอาจจะเป็นตัวเลือกที่สบายท้องกว่า เพราะมีความเป็นกรดน้อยกว่าคาคาวนิดหน่อยครับ แต่กฎเหล็กที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการฟังเสียงร่างกายของตัวเองครับผม ถ้าเรารู้สึกไม่สบายตัว ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตาม ให้ลองลดปริมาณลง หรือหยุดพักไปสัก สองถึงสาม วันก่อน ร่างกายของเรานี่แหละครับ คือเครื่องบอกที่ดีที่สุด เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย ว่าเมื่อเราทำทุกอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย เราจะคาดหวังผลลัพธ์อะไรได้บ้าง แล้วมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนกัน โดยทั่วไปนะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกอาจจะเริ่มรู้สึกว่ามีเรี่ยวมีแรงกระปรี้กระเปร่าในระหว่างวันมากขึ้น ส่วนการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในเรื่องของกล้ามเนื้อ อย่างเช่นความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้น การเคลื่อนไหวที่คล่องตัวขึ้น หรืออาการปวดเมื่อยที่ลดลงเนี่ยจะเริ่มเห็นผลได้ชัดเจนขึ้นเมื่อผ่านไปประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ครับ และนี่คือกุญแจดอกที่สำคัญที่สุดเลยครับ ความสม่ำเสมอครับ คุณประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากกาแฟแค่แก้วเดียวในวันที่เรานึกขึ้นได้นะครับ แต่มันเกิดจากการสะสมทีละเล็กทีละน้อย จากการที่เราทำให้การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ นี้ กลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรยามเช้าในทุกๆวัน หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลทั้งหมดนี้ไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าแต่ละท่านที่ฟังอยู่ตอนนี้ ใช้คาคาหรือโกโก้อยู่บ้าง แล้วสำหรับเช้าวันพรุ่งนี้ อยากจะลองเติมอะไรลงในกาแฟก่อนดีครับ ระหว่างคาคาวดิบ หรือจะเริ่มจากโกโก้ธรรมชาติคุณภาพดีก่อน เพราะอย่าลืมนะครับว่าแค่เปลี่ยนเล็กน้อยชีวิตก็เปลี่ยนได้ การปรับเปลี่ยนนิสัยในแก้วกาแฟยามเช้าของเราเพียงเล็กน้อย อาจจะสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อคุณภาพชีวิตและความสุขในทุกๆวันได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ